สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะจะทำ ต้มยำต้มหัวปลีนะคะต้มหัวปลีก็เนี่ยก็มีใบมะกรูดนะคะ ก็รากผักชีนะมีเยอะใส่เยอะมีน้อยใส่น้อยไม่มีไม่ใส่ แล้วก็ตะไคร้ข่าตะไคร้นะคะมีหัวหอมสองหัวนะคะหอมแดงนะคะ แต่หอมแดงไปสองหัวไม่มีกระเทียม สดก็ไม่ใส่นะคะ แล้วก็ จะใช้คนอนะคะใช้คนอหนึ่งก้อนนะคะ ใช้คนอใส่คนอไปหนึ่งก้อนอันนี้ก็ ต้มนะคะจะต้มกระดูกหมูก่อนนะคะต้มหัวปลีใส่กระดูกหมู กระดูกหมูนะคะนี่ค่ะกระดูกหมูของพี่ทิพย์เนาะ มาดูกันนะคะแล้วว่าจะทำยังไงนะ ก็ได้หัวปลีมาหนึ่งหัวนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้น้ำมันอุ่นๆนิดนึงก่อนค่อยใส่นะคะ ไม่ต้องให้เดือดนะคะให้มันอุ่นก่อนนะคะ พอปิดไว้หนึ่งช้อนชานะคะหนึ่งช้อนชา ก็จะต้มนะคะ นี่ให้น้ำมันร้อนแล้วเนาะพี่ทิพย์ก็จะเอาหมูใส่นะคะ เอาหมูใส่ ฝาหม้อ ใส่หมูไปเลยนะคะ แล้วเราจะไม่คนมันนะคะ ก็จะมีพริกไทยเม็ดนะคะพริกไทย บุบนะคะพริกไทยดำนะคะเดี๋ยวยังไม่ได้บุบมาเนาะอยู่ข้างใน ใส่หมูไปหมดนี้นะคะ แล้วก็จะปิดฝาไว้เนาะแล้วมาดูกันนะคะ นี่นะคะพริกไทยดำ ก็บุบประมาณนี้นะคะบุบเอา มีครกก็เอาครกบุบนะคะที่ไม่มีครกที่ก็ ไม่ ได้ใช้ครกบุบนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง นี่นะคะก็ เดือดแล้วเนาะก็จะมาช้อนฟองออกไปแล้วนะคะ ต้องช้อนฟองออกนะคะ หรือใครไม่ ช้อนก็ตามใจนะคะได้ทั้งนั้นนะคะเพราะว่าเป็นต้มหัวปลีนะคะเดี๋ยว น้ำมันก็จะเป็นสีอื่นไปอยู่ดีนะคะ ก็ที่ช้อนออกหน่อยหนึ่งนะคะออก เพราะว่า ช้อนฟองออกไป จะต้มหมูให้มันเปื่อยก่อนนะคะว่าหมูไม่เปื่อยจะไม่ใส่หัวปลีนะคะเพราะว่า ต้องทำให้อร่อยนะคะอร่อยทำเองกินเองนักเลงพอ ไม่อร่อย ทิ้งดิคะ <laughs> โอ้ยเนาะใส่หมูสามชั้นนะคะเป็นเส้นนะคะที่ทิพย์เอาไปต้มด้วยนะคะเพราะว่า จะเอาไว้ทำอย่างอื่นนะคะอาจจะเป็นเมนูยำนะคะต้มให้มันเปื่อยเหมือนกันแล้วนี่นะคะหัวปลีนะคะหัวปลีที่ทิพย์จะต้มเนาะจะเอาแต่อ่อนๆมันนะคะไม่ใส่ทั้งหัว ต้มมาระยะหนึ่งเนาะพี่ทิพย์ก็จะใส่น้ำมัน ใส่ซีอิ๊วนะคะใส่ซีอิ๊ว ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ ค่ะ2ช้อนแล้วกัน ใส่ไป2ช้อนโต๊ะเนาะ ใส่ซีอิ๊วไป เครื่องปรุงก็ปรุงเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เราชิมนะคะ ชิมให้รสมันเข้มข้นไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ แล้วค่อยใส่หัวปลีนะคะ ส่วนหัวปลีนี่แล้วแต่เพื่อนจะแช่น้ำมะขามหรือไม่แช่นะ ไม่แช่น้ำเกลือหรือน้ำมะขามนะ แต่ของพี่ทิพย์ไม่แช่เนาะ ก็จะบุก ใส่ไปเลยนะ หั่นก็ใส่ไปเลยตอนหั่น เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะใส่ตอนไหน ใส่ปลีแล้วนะ หัวปลีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปอกแล้วนะคะ พี่ทิพย์ไม่ได้แช่อะไรนะคะ ไม่ได้แช่น้ำปูนใสน้ำอะไรจะใส่ไอ้ที่อ่อนๆไปก่อนนะคะ ก็จะฉีกใส่อย่างนี้นะคะ หั่นแล้วก็มีนะคะ แต่ว่า ส่วนหนึ่งก็ฉีกใส่นะคะ อันนี้หั่นนะคะ อันนี้เป็นหั่น ไม่ต้องกลัวมันดำมันไม่ดำหรอก ก็ลงไปในน้ำร้อนกระทะที่ทิพย์มันร้อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ ทำกินนะ กระทะ ไม่ร้อนหม้อไม่ร้อนพอนะคะ อย่าทำนะคะ อย่าทำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้หัวปลี ดำนะคะ อันนี้ไม่ดำแน่นอนนะคะ เพราะว่าพี่ทิพย์ทำมาหลายรอบแล้ว ก็จะใส่เข้าไปแล้วนะคะ หั่นมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ไม่ต้องพิถีพิถัน แล้วก็ ลูกกล้วยพี่ทิพย์ไม่เอาออก <laughs> กินได้นะคะ เนี่ยก็ใส่เข้าไป ตามใจฉันเลยนะคะ ฉันอยากทำยังไงก็ฉันก็จะทำอย่างนั้น มันก็อาจจะมีบ้างที่เราไม่ได้กดไม่ทันกดลงไปนะ มันก็จะเขียวบ้าง รสชาติของมัน นะ ใส่ไป หมดเลย เยอะเลย ส่วนอื่นก็ไม่เอาก็ทิ้งไปเนาะ อันไหนเอาก็หั่นใส่ไปเพิ่มเติมไป ก็ค่อนข้างจะใช้เยอะพี่ทิพย์อะเพราะว่า ชอบนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใคร ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เข้าไปอันแก่ๆ เนี่ย ก็จะมีบ้างละคะ สีเขียวๆ ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ มะเขือเทศ ที่จะใส่อันนี้อีกนะคะ มีกะหล่ำปีเหลืออยู่ มันกะหล่ำปีซื้อมาเยอะกินไม่ทัน ก็ ใบมะกรูดก็ใส่เพิ่มไปนะ เดี๋ยวก็จะใส่พริกเนาะ เดี๋ยวหัวปลีมันเจอไอ้นี่มันก็จะนั่นแล้วล่ะ เดี๋ยวเจอความเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวของ มะเขือเทศนะคะ ก็ใครอยากแช่ก็แช่นะคะ หั่นแช่น้ำนะคะ พี่ทิพย์ไม่แช่นะ แนะนำสำหรับมือใหม่นะ มือใหม่นี่ให้ใส่ถุงมือนะคะ <laughs> ไม่งั้นยางของ หัวปลีนี่มันจะติดมือนะคะ ติดมือ มือก็จะออกเหลืองๆนะคะ อันนี้ต้มยำหัวปลีของพี่ทิพย์ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางใกล้จะเสร็จแล้วนะ ทำทีไรก็เต็มหม้อทุกทีนะคะ กินไป กินยาวไป2 วัน <laughs> เนาะ เมนูนี้ก็ทำกินกันทั้ง ใครมีปลาร้าก็ใส่ไปนะคะ พี่ทิพย์ไม่มีปลาร้านะ ปลาร้าหมด ไม่ได้ซื้อมา ก็ไม่ใส่นะคะ ลืมใส่พริก เดี๋ยวขอทุบพริกใส่ก่อนเนาะ นี่นะคะ ทุบพริกใส่ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ตำน้ำพริกนะคะ ใส่ทุบใส่อย่างนี้นะ อันนี้ก็คือต้มยำหัวปลีใส่กระดูกหมูนะคะ ไม่ต้องไปใส่ ถ้าใครมีน้ำพริกเผาก็ใส่ได้นะคะ พี่ทิพย์ไม่มีพี่ทิพย์ก็ไม่ใส่ แต่มีน้ำพริกปลาร้าสับอยู่ไม่กล้าเอามาใส่เพราะว่ากลัวกลิ่นรสชาติมันจะเปลี่ยนเนาะ ก็เลยไม่ ต้นหอมผักชีช่วงนี้แพงก็ไม่ซื้อ <laughs> รากผักชีนี่มันมีมาหลายวันละ ใส่ไปอย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็ชิมรสนะคะ ชิมรสชาตินะคะ ถ้ามันไม่เปรี้ยวก็เติมนะคะ อันนี้พี่ทิพย์เติมน้ำมะขามนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอคนก่อน คนให้หัวปลีกับผักมันลงไปข้างล่าง กะหล่ำปลีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ต้อง ถ้าชอบก็ใส่นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ พี่ทิพย์มันมีอยู่นะคะ ก็เลยเอาใส่ไป โอเคแล้ว รสชาติได้นะคะ ก็เหลือแต่ ใส่อันนี้เข้าไปนะคะ นี่นะคะ น้ำมะขาม น้ำมะขามนี่คั้นไว้แล้ว ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ก็จะใส่ไปก่อนสัก2ช้อนก่อนนะคะ เพราะว่ามะขามไทยเรานี่เปรี้ยวดีจริงๆนะคะ โอเคนะคะ มาคนกัน หัวปลีก็น่าจะสุกแล้วล่ะ แต่ถ้าใครชอบไม่ชอบเละๆก็ไม่ต้องต้มต่อ พี่ทิพย์ต้มต่อนะคะ เพราะว่า ชอบให้หัวปลีมันสุกๆ มะเขือเทศก็ถ้าไม่ชอบให้มะเขือเทศเละก็เอาใส่ทีหลังนะคะ รอได้ โอ้โห รสชาติเอาแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะ สุกแล้วนะคะ หัวปลีก็เอาประมาณนี้ กว่าที่ทิพย์จะกินก็โน่นนะคะ มันก็จะเปื่อยไปอีก ก็จะใส่ผักนี่นะคะ ผักชีมันมีนิดเดียวนะคะ ใส่ไปแค่นี้ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นเนาะ ถ้ามีต้นหอมก็ใส่ไปได้นะคะ ไม่มีไม่ใส่นะคะ ก็ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดไลค์กด กระดิ่งไว้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ